สวัสดีค่ะผมน้องใบตองในช่องน่ารัก Channel เย้ วันนี้นะคะน้องใบตองเนี่ยจะพาทุกคนเนี่ยมาดูของพรีเมียมที่ 7-Eleven นั่นเองนะคะทุกคนใช่แล้วก็ธีมในปีนี้นะคะก็คือพรีเมียมสแตมป์ฮัลโหลเฮใจคอลเลกชันนะคะทุกคนนี่เลยจะเป็นคิตตี้กับหมีเนยบัตเตอร์แบร์นั่นเองนะคะทุกคนนี่น่ารักมากนะคะทุกคนก็คือเริ่มต้นตั้งแต่ 24 สิงหาคมถึง 23 กันยายนนะคะทุกคนเรามาดูกันนะคะว่าของเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะทุกคนอย่างแรกเนี่ย ก็คือเป็นแบบพวงกุญแจใช่ไหมสามารถดูได้ว่าจะเอาคิตตี้หรือว่าหมีเนยนะคะทุกคนนี่ ใช้สแตมป์79 บาทนะคะบวก 1 บาทก็จะได้นี่เลย
อันนี้ก็คือใช้สแตมป์น้อยสุดเลยนะคะ 79 บาทบวกเงิน
ใช่แล้ว
1 บาทหรือ
ที่เดียวค่ะ
ใช้คะแนนนะคะเป็น
เอา
7,900 คะแนนนะคะ บวกเงิน 1 บาทเหมือนกันก็จะได้เป็นพวงกุญแจ อันที่2คืออะไรคะน้องตองนี่พี่เตยอยากได้
อันที่สอง ใช่อันนี้พี่เตยอยากได้ก็จะเป็นกระเป๋าผ้าปุกปุยเป็นกระเป๋าผ้าแบบ
น่ารัก
นุ่มนุ่มๆปะ เออน่าจะใช่
ใช้สแตมป์เท่าไหร่คะ
ใช้สแตมป์99 บาทบวก 1 บาทนะคะทุกคนใช่หรือว่าใช้ point 9,900 point นะคะทุกคนนี่เลย
นะคะ แล้วอันนี้ก็เป็นแบบว่า
อันนี้น่ารัก
เป็นแก้วเหรอน่ารัก
ใช่อันนี้น่ารัก
มีฝาปิดนะ เป็นแก้วเซรามิกนะ
ใช่ ใช่แล้ว
แก้วมาร์กรักเลยนะ ชื่อเขาก็คือใช้สแตมป์119
ใช่
ดวงบวกเงิน 1 บาท หรือคะแนน
11,900 point
11,900 900 point นะคะ ทุกคนก็แลกซื้อได้เลย แล้วอันนี้ล่ะอะไรคะน้องตอง
อันนี้เซ็ตกล่องคู่หูจุใจนะคะทุกคน อันนี้เป็นกล่องเหมือนกล่องใส่อาหารกล่องใส่ข้าวอะไรอย่างนี้ ก็ใช้สแตมป์299 ดวงค่ะบวกเงินอีก 1 บาทนั่นเองค่ะทุกคน หรือว่าจะใช้ point 29,900 point นะคะ
ต่อไปสุดท้ายเลยค่ะ
อันสุดท้ายอันนี้น่ารักมาก เป็นโต๊ะพับนะคะ
เป็นโต๊ะ
support ใจโต๊ะพับ support ใจนะคะทุกคนนี่ใช้สแตมป์399 ดวงนะคะ บวกอีก 1 บาทนะคะ ก็จะได้ไปเลยหรือว่าจะใช้ point นะคะ
คะแนน
จะใช้คะแนน 39,900 คะแนนนะคะ ก็สามารถแลกโต๊ะไปได้
แล้ววันนี้เราจะพาทุกคนมาดูอะไรนะคะ วันนี้เราจะพา
ทุกคน
มาดูว่าซื้อของอะไร ที่ได้สแตมป์เยอะๆใช่
ได้ แบบ ใช่
เพราะว่าถ้าเราซื้อ 80 บาท 1 ดวงเนี่ยมันจะใช้เวลาในการสะสมสแตมป์นานมาก
เยอะมากใช่
ใช่เพราะว่าเราจะเอาถุงนี้ให้พี่เตยเนาะตองเนาะ
ใช่แล้วเราก็ต้อง
เอาสีอะไรอะสีชมพูเนาะไม่ต้องพาทุกคนไปดูก่อน นะเข้าเซเว่นกันเลย เข้าซอยนี้เลย
อันนี้นะคะทุกคนก็จะเป็นกานิเย่เซรั่มครีม
กานิเย่
นะคะ
2 ชิ้น
2ชิ้น
40 บาท
40 บาท รับดวงสเต็ม4ดวงนะคะ
4ดวงก็คือ12 บาทนะทุกคน
ใช่ 12บาท
อันนี้49 บาท
เออ ใช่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 49บาท อันนี้เป็นอะไร
เป็นครีมอะไร
เป็นเซรั่ม
กานิเย่เหมือนกัน บูธกานิเย่
booster เซรั่มกานิเย่ Bright นะคะทุกคน ได้ดวงสแตม5ดวงนั่นเอง
5ดวง15 บาทอันนี้ก็ถูกอันนี้39 บาท
เออ ใช่ใช่ใช่
39 บาทกานิเย่
49 บาท
จัดหนักเยอะนะคะทุกคน
ใช่
อันนี้นะคะทุกคนนี่แป้งตัวนี้นะคิวเพส79 บาทนะคะทุกคน
ใช่แล้ว
แต่ว่าถ้าคุณซื้อ79 บาทนะคะคุณจะได้สแตมป์ทั้งหมด8ดวงเป็นเงินไปก็
24 บาท
24 บาท ก็คือ 79ลบ 24คุณจะซื้อในราคาถ้ากับคุณซื้อแค่50
ใช่ คุ้มมาก
กว่าบาทเอง
อ่าใช่
เนี่ยถ้าใครแบบว่าอยากได้สแตมป์นะแบบว่าตัวเนี้ยดีเลย
มีอะไรไหม
ดูไปดูก่อนมีอะไรอีกมั่ง ดูแต่ A4 เซเว่นมีไหมคะ22 บาทแต่อันนี้มันแบบไม่มีเส้นนะน้องใบตอง
ใช่
แล้วเราจะเอาแบบมีเส้นเนาะโอเคอันนี้ไม่มีจัดหนักส่วนมากจะ เป็นของอะจัดหนักอะนี่ขนาดตัวนี้นะอาหารเสริมนะทุกคน
อ๋อ ใช่
อาหารเสริม
สี่ดวง
ได้4 ดวง
12 บาทนะคะ
นะคะตัวนี้ก็เหมือนกันแต่ตัวนี้ได้น้อยอันนี้ไม่เป็น ลูกอมปะ2ชิ้นแต่มันลดราคานะ2ชิ้น 39 บาทได้ดวงเดียว
อ่า ใช่ใช่ใช่
เป็นของใช้ เฮ้ยเลิศอันนี้โอ้ อันนี้ได้เยอะมากทุกคนเท่าไหร่อ่ะ เป็นอะไรคะน้องใบตอง
เป็นพลาสเตอร์ปิดแผลแบบใสกันน้ำนะคะทุกคน นี่อันนี้
โอ้ยนี่ได้เยอะมากอัน
ใช่ใช่ใช่
น
จริงี้
ก็คือ
10 ดวง30 บาท
45 บาทนะเท่ากับเราซื้อเท่าไหร่เอง ได้คืนคือสแตมป์30 บาท
ใช่ใช่
ถ้ากดออก member เราจะได้31 บาทนะ ถ้าเกิดเราจะซื้อแค่15 บาทเองนะทุกคนอันนี้คือถูกมากถูกจริงถูกแบบว่าต้องมาจัดนะทุกคนอันนี้ด้วยน้องตอง
ไหนไหน
อันนี้คือพลาสเตอร์แปะแผลธรรมดา
ใช่แล้ว
อันนี้ 20 บาทได้สแตมป์4ดวงนะ
ใช่
ก็ได้เงินคืน12 บาท
คุ้มคุ้มคุ้ม
เท่ากับซื้อแค่8 บาทเอง
ถูกต้อง
ดีอันนี้แม่ชอบแต่ว่าเรามีอยู่แล้วอะ
ใช่ ไม่ไป
เราต้องซื้อของที่เราไม่มี อันนี้พวกแผ่น
แผ่น ไอ้นี่คูโคฟีเวอร์
ตัวร้อน เนี่ย ถ้าเด็กๆตัวร้อนนะคะตัวนี้ได้เลย
ชาแนลอันนี้คืออะไรนะ
นี่เป็นพวกปรับอากาศทำให้ห้องหอมทำให้ในรถหอมอ่ะ
แบบ อืม เออเออ
89 บาทได้สแตมป์คืน8ตัว
ใช่แล้ว
นี่อันนี้ก็ อันนี้99 บาทนี่แพงหน่อยนะแต่ว่าได้สแตมป์9ดวง โอ้อันนี้สเปรย์อันนี้ 159
เป็น
159จะได้สแตมป์คืน17ดวงก็คือ51บาทก็จะกลับซื้อกระป๋อง100เดียวเอง
โอ้
นี่เหมือนกันทุกคนนี่นี่ดีดีดี
ใช่คือแบบคุ้มมาก
30บาทได้สแตมป์2ดวง
ใช่6 บาท
ก็เท่ากับเราก็ซื้อ20ก็24บาทนี้เป็นแบบกางเกงอันนี้ก็ดีนะ
ใช่เป็นแบบกางเกง
อันนี้กี่ชิ้นเนี่ย
อันนี้
อันนี้น่าจะหลายชิ้นนะทุกคน เนี่ย ได้สแตมป์คืน2ดวงนะ75บาท
ใช่ทุกคน แบบเลิศ
อย่าสิฟันนะคอเกต
วิคุ้มมาก
35บาทอ๋อโอ้ตายแล้วขึ้นมาค่ะขึ้นมาค่ะ
อุ้ยนี่ ยาสีฟันคอเกตอันนี้อีกแล้ว
อันนี้ก็ได้
แบบอันนี้สีสันน่าใช้มาก
นี่แบบของเด็กๆอะเนาะ
อืม
ใช่ไหมคอเกตปะ
ใช่คอเกต
ก็ซื้อเท่าไหร่ 59ได้สแตมป์คืน8ดวง18บาท
สีเนย ใช่
คือ ถ้าเรากด all member นะคะสมมติเราได้สแตมป์18ได้สแตมป์18บาทถ้าเรากด all member เราจะได้ไป19บาทนะทุกคน
ใช่
อย่าลืมกด all member นะ
อันนี้ชุดเปียก
อันนี้กระดาษทิชชู่กระดาษทิชชู่เปียกเหรอ
ไม่รู้ใช่ใช่ผ้าเปียก10
น่ารักเนาะ
แผ่นใช่น่ารักมาก
55บาทได้สแตมป์2ดวงก็เท่ากับเหมือนก็ได้ลด6บาทกด all member ก็เป็น7บาทนะทุกคน
มาที่สบู่
โซนของใช้
กันบ้างนะคะ
นี่น้ำยาโกกผมของแม่ของพ่อหน่องเนี่ยอันนี้ได้น้อยได้น้อย
นี่ นี่
เราต้องไปหาพวกจัดหนักที่ได้เยอะๆอ่ะ มีไหมมีไหม
อยู่ไหนนี่ แป้งเย่
แป้ง 32บาทได้สแตมป์3ดวงเท่ากับ32ได้ลด9บาทกด all member ก็ได้ลด10บาท เอ้ยอันนี้ได้เยอะมาก
อันนี้กันแดดมิซูมิ
199นี่ดีนะอันเนี้ยดี
ใช่ใช่
199 199ได้สแตมป์15ดวง45บาทถ้ากด all member นะทุกคนก็จะได้กับเหมือนกับเราเป็นส่วนลด46บาทเลยอ่ะ
ใช่
ดีดีดี
อันนี้ครีมนีเวียที่พี่เตยใช้
อันนี้ก็ได้เยอะอ่ะอันนี้169เนี่ยถ้าซื้อแบบพวกนี้ทุกคนแป๊บเดียวเราก็ได้สแตมป์
ใช่แล้ว
แลกของได้แล้วเนาะ
ใช่ใช่ใช่
เดี๋ยวเราจะต้องรีบมาซื้อเหมือนกันนะไม่ตองเพราะว่าเราอยากได้
มันจะหมดแล้ว
มันจะหมดแล้วอ่ะ23วันนี้
หมดเขตแล้ว
วันนี้มันจะหมดแล้วอ่ะ
ใช่แล้วเราไปกันต่อเลย
ไปช่องอื่นช่องอื่นปะ
นี่
โอ้อันนี้
สนิเกอร์สนิเกอร์
อันนี้2ชิ้น48บาททุกคน
ใช่ใช่
ได้สแตมป์3ดวงก็คือได้9บาทกด all member ได้10บาทดี ถ้าใครกินนะแต่ช่วงนี้แม่ลดความอ้วนก็ไม่ได้ เฉอค่ะตอนนี้ลดความอ้วนกินน้อยค่ะ ถ้าของใช้น่าจะมีนะคะ น้องใบตองมีไหม ของใช้จัดหนักก็จะเป็นแบบว่าเนี่ยค่ะ น้ำมันหอยนางรมไม่ใช่น้ำมันดีน้ำปลา
อันนี้ ปลาร้า
โอ้ปลาร้า ปลาร้านี่ก็ดีนะปลาร้านี่ก็ได้สแตมป์คืนเยอะ ใครกินอยู่นะคะ ของ พี่ไหมพี่ดมพรนะทุกคน
แซ่บไหม
ได้สแตมป์คืนนะ
ใช่แล้ว
ไปมีไหมมีไหม ไม่ของใช้ไม่ค่อยอ๋อนี่โอ้
อะไรอะซอสหมูเหรอซอสโอมากาเสะเหรอ
ซอส สพวกซอสโอมากาเสะใช่ใช่ เนี่ยค่ะ ก็คือถ้าใครซื้อซอสพวกนี้นะคะ ทุกคนเห็นไหม ซอสที่เอาไปปรุงอาหารนะคะ ก็จะได้สแตมป์คืน4ดวง12 บาท
ใช่ น้ำจิ้มไก่ก็มี
น้ำจิ้มแจกกระโหลกของเราน้ำจิ้มไก่หมดแล้วเนี่ย น้ำจิ้มไก่นะคะ ทุกคนก็ได้สแตมป์1 ดวง
แม่ปู
กดเอา member ก็ได้4บาทนะ
ใช่เอ้ยอันนี้อะไรอ่ะ
อันนี้สุกี้น้ำจิ้มสุกี้ตาพัน
โออิชิ
โออิชิหรอ
ใช่โออิชิ
โอ้น้ำจิ้มสุกี้ตาโออิชิทุกคน โอเค
ผงชูรส
ของชูรส
ผงชูรสผงชูรสพวกนมอะไรก็มีนะ
นมก็มีเห็นไหมทุกคน อ่ะเปิดให้เพื่อนๆดูหน่อยสิ เนี่ยทุกคน นมก็ตอนนี้ก็มีโฟร์โมส
โมด
แล้วก็หนองโพก็มีนะ
โอใช่
แล้วก็ อันนี้ก็คือลดราคา
เออเออ
อันนี้ก็มีโอนตินก็มี
โอนติน
เห็นไหมทุกคนเห็นไหม
ใช่
มาดูมาดูมาดู น้ำยังมีเลยตอง
เออจริงจริง
นี่
นี่นะอันนี้เห็นเขาบอกอร่อย
เห็นไหมอันนี้ก็คือ1ขวดนะ เราได้สแตมป์ คืน6บาท กดเอา member ได้7บาททุกคนก็โอเค
ใช่แล้ว นี่มีด้วย แบบดีมาก
น้ำพี่แจ็คอยู่ไหมน้ำพี่แจ็คก็มีนะน้ำพี่แจ็คไม่ลดเลยนะคะ
<laughs>
พี่แจ็คลดหน่อยสิคะ อันนี้ก็
อันนี้น้ำออร่าเหรอออร่า
ออร่าอันนี้ก็ดีถูกอ่ะ
อืมไปกันต่อ
ไปเดี๋ยวคุณก็มาหาดู อันนี้ก็เป็น
อันนี้น้ำพวกรสชาติอะไรอย่างเงี้ยก็มีนะอันนี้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 อะไร
โอ้ อันน้ำอะไรเอ่ยดูซิอ่านดิ
น้ำมะพร้าว
น้ำมะพร้าวเหรอขวดละ 29ได้สแตมป์คืน3ดวง9บาท
เนี่ย
กดเอา member ได้10บาทอุ้ยน่ากิน
ใช่ เกียวเรียโคเกียวเรียโค
นี่ เห็นไหมคะทุกคนเห็นไหมเอ่ยชัดเจนเนาะ
ใช
นี่่อิชิตัน โออิช
โออิชิโออิชิ
ิ โออิชินะทุกคนอุ้ยเลิศเลิศเลิศอันนี้อ่ะ
ใช่ แล้ว อันนี้อันนี้
ไป ปะงั้นเราให้เพื่อนๆไปดูอย่างอื่นบ้างไหม
ก็มี ใช่
เพราะว่ามันเยอะมากเราก็ไม่รู้จะให้เพื่อนๆดูอะไร
นี่ฝั่งนี้ฝั่งนี้
ช่องนี้ช่องนี้ช่องนี้
เยอะนะอันนี้
อันนี้ก็คือเป็นของ เหมือนว่าเป็นอย่างนี้เรียกอะไรนะซีเรียลอัดแท่ง
Coffee Mate Coffee Mate Coffee Mate
ใครกินกาแฟนะคะ Coffee Mate ก็มีร่วมรายการ นมข้นก็มีนะ คือมันเขา
คนยังมีอ่ะ
มันจะแบบ
เป็นของแบบอืมใช่
วนเวียนกันนะ นมข้นก็มี กาแฟมีนี่ กาแฟเนี่ยเห็นไหม ทุกคนใครกินกาแฟอยู่นะ
ใช่เอาไว้ค่ะทุกคน
กาแฟ 40 บาท ได้สแตมป์4ดวงใช่ป่ะ กด All Member ก็ได้เป็น 4 ดวง 12 บาทใช่ป่ะ กด All Member ก็ได้ 13 บาทนะทุกคน
นี่มีแบบเยอะแยะ
เยอะค่ะ เยอะเยอะ
ไม่มีใครกินอยู่นะคะก็
พอใหญ่มาก
ใช่
โอเคป่ะ ดูด้านข้าง แม่พูดจริงๆแล้วเขาก็จะมีรถเยอะนะทุกคน
ใช่แล้ว คือแบบ
ไปทางนู้นไปทางนู้น เล่
ใช่แล้ว นี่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 เทสโซ่เทสโซ่
เอสโซ่
ใช่อันไหนที่ทุกคนแบบใช้อยู่กินอยู่อะไรอย่างนี้นะคะทุกคนก็แบบเราอยากได้อะไรพอดีนะคะก็
อยากได้ของพรีเมียม
มาซื้อได้นะคะทุกคน
นะคะ
ใช่ก็ถ้าทุกคนแบบ ซื้อแบบเยอะๆอะไรอย่างนี้ได้สแตมป์แบบเป็นร้อยอะไรอย่างนี้นะคะทุกคนก็สามารถซื้อ แลกของอะไรต่างๆได้นะคะแล้วคือแบบของน่ารักคือเยอะมาก
ใช่ แต่จริงๆของพรีเมียมที่เนี้ยน่ารักทุกตัวเลยเนาะ
ใช
ใช่ไหมแต่ว่าเราคงเก็บสะสมสแตมป์ไม่เยอะ
่ ใครใช่ใครที่ชอบแบบหมีเนยคิตตี้ซาริโออะไรอย่างนี้แล้วนะคะก็คือจะรักเลยนะคะทุกคน
เรา งั้นก็คลิปนี้เดี๋ยวเรากลับกันก่อนดีกว่าไหมเราพาทุกคนมาดูแค่นี้เนาะแล้วเดี๋ยวจะพาทุกคนมาดูตอนเราแลกอีกใช่ปะ
ใช่แล้ว ใช่แล้วว่าเราจะแลก
กี่วันได้
ใช่นะคะหรือว่าจะหมดเขตไปก่อน <laughs> เราต้องมาลุ้นดูกันนะคะทุกคนก็โอเคค่ะสำหรับวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะไว้ต่อที่เจอด้วยนะอย่าลืมกดติดตามช่อง PRN นะคะทุกคนบ๊ายบาย อย่าลืมมาแลกของกันนะคะทุกคนนี่ เต็มเลยน่ารัก
ถ้าเราไม่เอาของนะคะ ทุกคนเราก็เอาสแตมป์มาใช้แทนเงินสดได้เลย
ใช่แล้ว
ฮะโอเค คลิปนี้ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย